สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สิบเก้า ตุลา สองห้าหกสี่ นะครับ หลังจากรอบที่แล้ว สองอาทิตย์เองนะครับ เห็ดเริ่มขึ้นอีกแล้วครับ จะออกพรรษาแล้วครับ มาตามนัดจริงๆ นี่ฮะเพื่อนๆเล็กมากนะครับ ผมบอกเลยผมไม่แคะแน่นอนนะ มันเล็กไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับ เนี่ย เนี่ยเห็ดนะครับเนี่ย นี่ครับหลายดอก นี่ก็เห็ดเนี่ย เล็กๆเนี่ยครับ นี่ฮะ นี่ก็เห็ด เล็กมากครับบอกเลย คิดว่าอยู่ในดินอีกหลายดอกแล้วครับ นี่ขยับมาอีกหน่อย นี่สองดอก นี่ นี่เห็ดครับ อืม อย่างนี้ เล็กไปครับ ไม่รู้จะแคะไปทำอะไร มันเสียเห็ดเปล่าๆครับ ก็เดี๋ยว นี่ นี่ดอกนี่ นี่ ก็จะทิ้งไว้งี้นะครับ ก็เสี่ยงดวงพรุ่งนี้เช้า อ่า พรุ่งนี้เช้า ถ้ามันยังเหลืออยู่นะครับ คิดว่ามันน่าจะใหญ่กว่านี้ แล้วมันจะโตขึ้นมากกว่านี้อีก ก็เสี่ยงดวงไหมครับ เก็บไม่ได้ ทิ้งไว้ก่อน ใครมาเจอเขาจะเอาก็ช่างเขานะครับ เพราะว่า ผมว่ามันไม่ได้น้ำหนักไม่ได้นะครับ ไม่สวยเลยครับ แล้วก็จะกินจะขายก็ไม่น่าจะได้ราคา ก็ ก็ทิ้งไว้งี้แหละครับ เดี๋ยวเช้าค่อยลุ้นอีกทีนึงว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันอยู่เดี๋ยวเช้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เพลงนี้อยู่ใกล้ถนนใกล้แหล่งที่คนเขาก็รู้กันตรงนั้นนะครับ ก็อย่างว่าครับมันเล็กเกินก็ปล่อยมันไปฮะ เอาไว้เพลงต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆนะครับ อืมหัวแตกสองดอกเลย เล็กจัดครับ ไป ผ่านไปก่อน มาครับเพื่อนๆ เอ่อ หลังจากเพลงเมื่อสักครู่ที่บอกว่ามันเล็กผมไม่แค่นะครับ ก็มาดูเพลงเก่าที่มันเคยขึ้นเมื่อครั้งก่อนๆนะ นี่ โอ้โห หลงดีใจครับเพื่อนๆ <laughs> นึกว่าเจอหมั่งมาให้แล้ว นี่เพื่อน เสียได้ มีแค่นี้ครับ อือหือ จะดอกใหญ่เลย กวาดหาบริเวณนี้ครับแล้วก็ไม่เจอครับ คิดว่าน่าจะยังไม่ขึ้นหรือเปล่าครับ ปกติเพลงนี้เมื่อปีที่แล้ว ผมจำไม่ได้ว่า อี พี ไหนนะครับ จะดอกสวยๆนั่นแหละครับ ได้หลายหลายหลายสิบดอกครับ เป็นกระจุกใหญ่เลยครับ นี่ก็มาดูใหม่ ขึ้นน้อยครับ รู้ว่ายังไม่ขึ้นก็ไม่รู้ครับ แต่ไซส์นี้ต้องเอาแล้วนะครับ เก็บไปก่อนครับ ผสมเล็กผสมน้อยไปก่อน อ่ะ เพื่อนลุย อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเจ้าตื้นครับ แต่ดอกนี้ใหญ่ครับสวย หินเยอะครับเพื่อนๆ น่าจะเจ้าตื้นครับ ขาจะไม่ยาวครับพวกนี้ มีแต่หินนะครับ โอ้ยลึกแล้วถึงเจ้าแล้ว อืม นี่เพื่อน นั่นไง ขาหักเฮ้ยดอกมันนึกว่าขาอื่น
ดอกมันน่ะ
ขาหักมาแล้ว ขึ้นมาได้สองดอก นี่เพื่อนถ้าเจออย่างเงี้ยโอเคครับดอกใหญ่ละใช้ได้ อย่างเมื่อกี้มันเล็กจัดไม่ไหวครับอย่างนั้นเอาไปก็เสียของ นี่ ช่วงนี้เห็ด ออกพรรษาดอกใหญ่นะครับเห็ดโคนดอกใหญ่แล้วครับช่วงนี้จะใหญ่มาก เก็บเล็กน้อยไว้ก่อนครับหวังว่าคืนนี้จะหมานนะครับ แหมหลงดีใจที่แรก <laughs> นึกว่าหลายดอกเลยครับที่ไหนได้ เฮ้ฮะเดี๋ยวไปข้างหน้าต่อ ก็ อ้าวมีดอกครับหัวยังเล็กเนี่ยนะครับไหม <laughs> อันนี้หัวไม่ขีดเลยเพื่อนๆเล็กจัดนะครับนี่ดอกนึงยังมันไม่โผล่ดินไม่เห็นนะเล็กมากครับ อย่างนี้กินโคนเอาแล้วกันครับ เดี๋ยว ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับผมจะไม่ไม่ถือกล้องเดินไปนะครับเพราะว่า ผมต้องมองดูเห็ดนะครับมันจะ ทำให้ผมไม่สามารถมองเห็ดได้นะครับเดี๋ยวถ้าเจอแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆได้ยินกันไหมครับ เสียงเห่าหอน <laughs> มาเดินมานิดเดียวครับแล้วก็มาเจอนี่ฮะ ไม่ได้เจอเองนะครับเจอเปงเก่าเขาแคะไว้แล้วก็มันเหลือเยอะมากครับเพื่อนๆนี่ ดู นี่ ดอกสองสวยๆเลยครับ ดอกตูมนะเพื่อนดูยากหน่อย อืม นี่ครับเยอะอยู่นะครับ มองมองเห็นนะครับมองยากหน่อยดอกตูมนี่ครับเห็ด นี่ครับ นี่ ตูมเลย เฮ้ นี่ในหลุมนี่อีก ผมต้องเดินเหยียบแน่นอนครับเนี่ย ไม่เป็นไร บรรเลงแคะตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปตรงนู้น อ่ะ เชิญแคะครับ เช็คหมายเรียบร้อยแล้ว ลุยนี่เพื่อนดอกนี้เฮ้ย ดอกนี้ลึกๆหน่อยน่าจะใหญ่ <laughs> ดินเหนียวครับเพื่อน บอกเลยโอ้โหแบบใช้พลังงานเยอะ ดินเหนียวครับดินดี ฝนเพิ่งตกเพิ่งหยุดนะครับช่วงนี้ อ่ะไม่มีลงนี่หว่า
อืม
เดี๋ยวเอาเลย มันโดนนี้อะไรนะ อันนี้คำนวณแล้วใช่ไหมว่าขาไปทางนู้น วับเจาะลุกขึ้นมาก่อนเจาะอีกฝั่งกัน เจาะแซงข้างกัน เออดูลงไปเลย <laughs> นั่นแหละ นี่น่าจะใหญ่ครับ อ่าเสียงมันกึดแล้วครับ มันถอนฟันนะครับกึด นั่นมาแล้วนี่เพื่อนดู โอ้โห ดูไม่ค่อยแล้วต่อย เหล็กทิ่ม หนาม
น่ะ
อือหือดอกนี้ อ๋อ สวยงาม เห็ดมันเพิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆมันจะ ขาดมันกรอบมากนะครับเห็ดตูมๆนี้ มันเพิ่งขึ้นนะครับมันจะจะเจอเห็ดอย่างนี้อย่างเดียวแล้วครับส่วนใหญ่เพราะว่า มันเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเจอเห็ดที่มันโผล่มากกว่านี้หน่อยเพื่อนๆก็ อย่าบ่นกันนะครับมันดอกเล็กมองยากนะ <laughs> มาแรกๆก็เป็นอย่างนี้แหละครับ โหไง แน่นอน อีดูเที่ยวนี้โป้ง อย่างใหญ่อะใส่ถุงเลย ตรงนี้มันจะเจออยู่สี่ดอกเหรอ ที่สามอ่ะให้มันได้ดอกนี้ก่อนเดี๋ยวลง นี่ไป มาเลยเฉียงหน่อยเออสวยไม่ได้ไม่ได้ หัก ตรงนี้ก็ใหญ่ครับเพื่อนหักโอ้ยขาขาวเลยข้างล่างกูดิ เฮ้ยอีกดอกมา ขาขาวเปิดเปิดดินนั้นออกดิตรงนั้นนะตรงนั้นเลยดินนะเออไม่ใช่อีกก้อนนึงนั่นแหละเออ อีกหน่อย นั่นแหละ โหเอาขามา
ขาไปนู่น ไม่ใช่ใช่เหรอ
อืม อีกดอกปะขามันนั่นแหละเดี๋ยวลองต่อมาดิ
อืม
ขามันนั่นน่ะเห็นไหมโอ้โหอย่างยาว เอาเอามาด้วยขามา นี่ผัดไปต้มข้าวต้มกินได้ครับ เห็ดตูมนี่โอ้โหยังกรอบเพื่อนๆบอกเลย ราคามันถึงแพง
เคี้ยวให้ดูเคี้ยวให้ดู
อืม เมื่อกี้ผมก็เจอคนอื่นเขาก็หาได้นะครับแต่ว่าดอกเล็กมากครับ เป็นอย่างนี้หมดเลยครับทรงเล็กกว่านี้ก็ยังมีครับ ถามเขาเขาก็บอกว่าก็ต้องแคะครับไม่งั้น ก็ไม่ได้อะไรเดี๋ยวคนอื่นก็มาแคะอืม แต่มันเล็กเกินอย่างผมผมก็ไม่เอาแล้วครับ แล้วแต่ครับ มันใกล้ไปเปล่าเกิน มันใกล้ไป อือหือดิน ดินดีจัดระวังมีด โอ้โหยังยาวอ่ะอีกดอกนึง <laughs> นี่เพื่อนอีกดอก กำลังโผล่ดินขึ้นมา ขาวจั๊วะ หักแล้วมั้ง เช้ามาตามนี่ขึ้นแน่นอนครับตรงนี้ชัวร์ ไม่โผล่ดินเนี่ยไม่โผล่ดินอย่างดอกเนี่ยครับเนี่ย อีกเยอะ เอาไป
เอาไปนะ
ปิดมาก็ได้เล็กปิดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้โผล่แน่นอน นี่ตรงนี้เพื่อน ผมขยับลำบากมากครับแคบนี่ตรงนี้ไหล
นี่ปิดไว้
ไหนขาวยัง
ปิดไว้
อ่ะอ่ะ ไอ้พวกนี้โผล่แล้วครับนี่ นี่ต้องเอาแล้วครับ เอาเลย มันจะเหยียบเองนะอันนั้นที่ปิดไว้เนี่ย ตรงนั้นมีหลายดอกมั้งเห็นแตกๆอ่ะ
น่ะ
หรือเจอแค่นั้นแหละ เนี่ยโซนขึ้นมาอีกหน่อยเออแถวนั้น น่าจะยังมีอีกนะเดี๋ยวลองแค่ดิ งัดเลยเหรอ
อืม
อืม
หน้ายังไม่ขึ้น
อืม เพื่อนครับผมยืนลำบากมากเลยนะครับนั่งก็ลำบากที่มันแคบ
ติด
รากไม้
ติด
ติดอะไร รากไม้อ่ะ
ไม่จะได้สร้างนั้น
อืม หักแล้ว ติดรากไม้ครับ อืมหักไปแล้วโอ้ยยักษ์โคนใหญ่ โคนใหญ่เพื่อนดอกนิดเดียวแต่โคนเบ้อเลย อืมรากไม้จริงๆครับ เอาเอาเอาไม่โฟกัสอะไรเขาเนี่ยอ๋อ งัดงัดโอเค ขึ้นแล้วมั้งมันติดรากไม้เอาเอาโอเค ไหนแซะเอามีดแซะข้างต้นไม้ดิเออ รักเลยนะเพื่อนๆติดรากไม้ มันนะขาละขาเห็นขาละ อืมดู <laughs> มันกรอบจัดนะครับแค่แค่เอาดินเอานิดเดียวมันยังแตก ดอก ขาวจั๊ว ข้างๆมีอีกไหมมีอีกคนนั้นไหม มีคนนั้นเอาขึ้นไปดิมีอีกป่ะ นั่นน่ะใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่หอย
ไม่
มีเสียงคนคุยกันอยู่นะครับ
นอนเปล่า
โอ้โห จะล้มหาตรงไหนอีก ตรงนี้เหรอ
มันไว้เหยียบตรงหลุมไปแล้วแหละ
ยัง เหยียบนี่เมื่อกี้คอมไว้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมสต็อปแป๊บนึงครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะเขี่ยตรงที่มัน โดนหญ้ากบโดนอะไรกบใหม่แคะใหม่นะครับ
อืม
อืม ตัดรอข้างบนนู้นนะเอาแค่ข้างบนก็ได้ไหมถึงไหมเอาแค่เลย นั่นนะนู่นนะที่แตกๆสองอันนะเห็นปะ ข้างบนนั่นดอกนึง ขาวๆข้างบนนั่นนะเออนั่นนะใช่เอามาด้วย โดนหอยกิน เนี่ยเพื่อนดูครับ ขาวๆนะมันโดนอะไรกินไม่รู้ครับยังไง อือหือโดนหลุมแล้ว เข้าหลุมมาแล้ว เห็นขาแล้วขาวับเลย เอาล่ะนั่นน่ะมันโดนแล้วเขื่อนนั่นนะ
อืม
เออ
นี่มันไม่มีดอกเลยนะ
เออ
มันไม่มีดอก
นั่นน่ะหักไปแล้ว นั่นน่ะ
เสีย
ใช่ป่ะ
นี่มั้ง
หักหมด
โอ้โห
หลายดอกเลย เขื่อนทำลายไปแล้ว เขื่อนระเบิดหลุมไปแล้วครับ นั่นนะ หักมา อืม ดีครับ ไม่หักแต่ข้างๆพังเละหมด <laughs> สวยงามครับพอไม่ต้องแกะเยอะปั่นแห้งเข้ามาแกะ อันนี้ดอก นั่นแหละ ขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วเออ ไม่เห็นตรงนี้ยังดีครับเพื่อน เปิดถุงให้ด้วยนะ นี่เห็น มันตูมนะบอกเลยมัน จะเป็นทรงนี้นะครับมัน ถ้าจะแค่ยากมองยากด้วยครับ เดี๋ยวผมสต็อปสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะแคะเองละให้หลานถ่ายมั้ง นี่ฮะพวกนี้ครับหลายดอกอยู่ ต้องค่อยมองไปด้วยครับ นานเพื่อนผมแคะบ้างละ ตรงนี้สองดอก ไม่รู้ขาไปไหนครับมั่วไปก่อนทิ่มไปก่อนโอ้ นี่หลุมเก่านะครับ ทิ่มไปก่อนเบิกร่องมาก่อน มันจะได้ขึ้นง่ายๆ นั่นหักแล้ว โถูทำเหมือนเซียน <laughs> นั่นหักหมดเลย เออ มันแค่ยากกันเพื่อนมันกรอบอะนั่นอย่าไปแกะมันทั้งมัน ดินให้เนี่ย แตกมาแล้วเพื่อน เห็นไหม ตรงไหนก็ได้ถ้าเห็นก็ เจ็บมันก็เดินมาด้วยนะ
อืม
มา มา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  อู้
ได้เปล่า
อืม เก็บเป่งลงเขา
แปลงหลง
ใช่
เขาแค่ไม่หมดนะ
อืม โอ้โหงอหงิกเลย เอ๊ะอันนี้ไซส์ไซส์โค้ง นี่เพื่อนมาทักทายนะครับเขาก็หากันครับ ขึ้นมาอืม หักไปแล้ว แต่น่าจะได้ อ่าได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ เดี๋ยวไปแงะมันแงะมัน ตรงนี้อีกหนึ่งดอก หนึ่งดอก
ขึ้นเลย นี่มีคนถ่ายคลิปด้วย เนี่ยได้ ได้เยอะป่ะ
ไม่เยอะครับ ไม่ได้เจอเองสักที
อืม
เอาตามรอยอย่างเดียว
อ๋อขอให้มันหมาน
อ่าเช่นกันครับได้ไหมนะ
อืมเมื่อกี้มาดูเพลงเก่าหมกไว้พวกตัด เสียใจ
<laughs>
แค่ไปไม่ได้ อืม
อ่ะเพื่อนขยับมานี่ต่ออีกหน่อย
เอ้ยเลย หัวแตกทีแล้ว
อ่ะขยับตามมา
เสียงเข้าไปดิ
น่าจะอยู่ข้างล่างเยอะอยู่นะไม่โผล่
อืม
มันเล็กจัด
ใช่ใช่
ไป โอ้ขึ้นมา มีสองดอกเพื่อน เพื่อนๆมาหากันนะครับพอมาทักทายกันถามกันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอเล็กๆนี่กันหมดนะครับไม่ค่อยมีใครเจอใหญ่เลย เห็ดมือเริ่มขึ้นนะ นั่นโธ่ ประคองไว้อย่างดี หักหมด เอาไง ขึ้นมาเนี่ยเอาไปแล้วกันดู กี่ดอกนี่สองดอกเลย เสียหมด จริงๆก็ไม่อยากเอาแล้วครับมันเล็ก แต่ก็ มันงัดขึ้นมาแล้วครับเพื่อน โอ้ตอนนี้เสียงวุ่นวายมากครับ รอบทิศรอบทางเลยตอนนี้ นั่น ไม่รู้ยินหรือเปล่าครับในเสียง ในวิดีโอ อืมเพื่อน อ่ะอ่าอันนี้ขาวจั๊วะเลยก็ต้องเอาแล้วขาวขนาดนี้ โอ้โหดู <laughs> เอ้ย เออ ขาวจั๊วะหัวแหลมเลยอย่าไปแกะมันจะแตกอีก อืมอันนี้ใหญ่นะครับเพื่อน เดี๋ยวกลับไปเจอตรงสักราชาใช่เอกกัน ตรงสักอะ
กักไหม
อย่างข้างเรียนอะ ตรงสักตรงติดกับช่องห้วยข้างล่างถึงร่องห้วย
เออ เดินทะลุไปนู่นเลยนะ
ไม่รู้เนี่ยไปทางไหนกันนะ เอ้า ฮะ
แล้วจะเดินฝั่งนี้
อุ้ยน่าจะอีกดอกแล้วมั้ง
เดินฝั่งนี้ก่อนแล้วก็
อืมเราจากฝั่งโน้นเออเราจากฝั่งโน้นแล้วเดินฝั่งโน้นอีกที
ไปเดินฝั่งนู้น
เผื่อจะเจอเปงไหนได้กบได้เกิดได้มั้ง แต่คนขนาดนี้โอ้โหไม่ต้องกลบแล้ว
บิดก็ไม่ได้แล้วนะ
อืม
ไม่ได้กินแน่นอน
ถ้าไม่ใหญ่จริงแล้วก็ ต้องเอาครับ เนี่ยโผล่แล้วเอาไปเลย ขาวจั๊วะ
เราก็เดินไปแฉะไปนู้นก่อน
อืมโอ้โห อะไรครับเนี่ย
นั่นนะดอกหนึ่ง
ไหน เนี่ย
นี่
ไหนวะ
นี่นี่
ไหนนิ้วชี้ข้างไหน
เนี่ยตัวมดวิ่งเมื่อกี้
เนี่ย
นั่นน่ะ
อ๋อ ย้อนแสงไม่เห็น หัก
นู่นขาอยู่ข้างบน
โอ้โห เฮ็ดดีๆเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนบ่นมันอีก แม่ขามาสั้นจัง ผมก็อยากเอาไปยาวครับมันหัก เอ้ยหายเหยียบแล้วดอกนี้
น่าจะ
จะขึ้นไม่ขึ้นอยู่แล้วนะ ไฟก็เหมือนจะหมด ข้างบนต้องมีปะ หมดเลยใช่ไหม มันน่าจะยังมีเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่แล้วกันมัน เล็ก เอาไปดอกนี้ก็เอาไปเหยียบแล้วเนี่ย อืม กรุบกรับ สวยงาม ตามบทละครนี่ ไม่ได้มีเห็ดสวยๆฝากเพื่อนๆเลย ผสมมาเสียไว้ก่อนครับดอกมันเล็กฮะทำไงได้
แต่ไปเฮ็ดเลยเนาะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เออพรุ่งนี้มะรืนนู่นนะครับขึ้นเต็มที่แน่ครับ เดี๋ยวคราวนี้ก็จะเป็นเหมือนตลาดนัดนะครับคนบึ้ม
พอในห้วยขึ้นเนี่ย
เออกระจายไปกันหมด นี่ครับเพื่อน ก็ เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวไป ขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวไป เดินไปดูตามเปลงเก่าๆเลยครับเปลงที่ผมเจอกันปีนี้มั่งปีแล้วมั่งอะไรที่เราจำได้ เดินไปเรื่อยๆหรือเจอเปลงที่เขาแคะแล้วก็หาดูไปเรื่อยๆครับ เห็ดมันเล็กมากจริงฮะ ถ้าไม่รู้เปลงนี่เดินมั่วตัวนี้ไม่เจอแน่นอน โอเคครับ ไปต่อข้างหน้าเหมือนเดิมโอเคเพื่อนๆมาต่อกันจุดที่เดิมนะครับเมื่อกี้นี้ กะปิดคลิปจากเปลงนี้จะเดินไปต่อกันที่ไหนได้นี่ เดินเหยียบกันเป็นแล้ว หัวดำๆเลย โอเคเล็งหักไปแล้วตอนนั้น แค่เลย ลุยนู่นเลยเอาข้างล่างก่อนเลยมันเดี๋ยวหลงเออ เออเนี่ย เห็นปะ นั่นแหละ ตอนนี้เลยแน่นไปเลยดอก เห็ด ไปเหยียบดินแน่นเข้าไปอีก จุดใหญ่ จุดใหญ่กี่ดอกนะ หลายดอกแล้ว แตก
ดิน
เจอไหม
เจอเป็นเก่าครับ
อืม
มาซ้ำเอา
อืม มีแฟนแฟนเก่าด้วย
เขาเพิ่งแคะไปนี่แหละมันหลงหลง
อืม
เป็นหัว
ได้ไหม
ไม่เจอเลยคนโอ้โหเยอะเนาะ
อืม อืม
ไปนั่นกันไม่รู้เงียบแล้ว
มันดีอยู่แล้ว มันดีอยู่แล้ว สองดอกติดเลย แค่นั้นแหละ ไปงั้นแหละ ไม่ใส่ถุงหนักๆมันก็จะได้ดูเท่ๆ เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่าครับ
ใส่ไปสองถุงเหลือครึ่งถุง
อืม ครั้งที่แล้วไง ดินโลครึ่ง ดินสองโลเห็ดโลครึ่ง แหมมึงกัด ดีกับต้นไม้แล้วกันนะ อืมนี่เว้ย เอาอันนี้หักมาแล้วขึ้นมาด้วยขึ้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่ไม่ขึ้นเลยเออขึ้นมาด้วยเลยมันขยับแล้วเมื่อกี้ เออสามดอกแล้วนะ เพื่อนๆไม่เห็นกันแน่ครับในคลิปนี้ เดี๋ยวเห็นตอนแงะมาแล้วกันครับ <laughs> นั่นแหละ ดอกนี้ด้วยมั้งมีดอกขวานี่ด้วยมั้งเนี่ยดอกซ้ายเนี่ย เห็นปะเออนั่นแหละ เดียวเลย หลุมใหญ่ เอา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 มืองัด เอา
เอากลับไปเฝ้าบ้าน
<laughs> ปลูกต่อที่บ้าน หัก เสียงมันฟ้องว่าดังกรับ ไม่ได้เลย โอ้มันก็ใหญ่แล้วนะนี่เนาะ กี่ดอกสี่ห้าดอก เจ้ามันขึ้นมาด้วยนะครับ ไม่เป็นไร <laughs> สองดอก จำมันนะ
ดินมันเหนียว
อืม นี่นี่อีกดอกนะดอกระดุบแล้วนะดอกทางซ้ายนะขวาอีกหน่อยนะปลายมืออันนี้โป้งนิ้วโป้งซ้ายนิ้วโป้งขวานะ นั่นน่ะเออเอามาเลย เอามาเถอะงั้นก็ หมดยัง งัดเอานี่ขึ้นนี่นะเนี่ยนั่นนั่นนั่นเออ นั่นน่ะคือเลยดินตรงนั้นนะ เออมีไหมนั่นน่ะ <laughs> มันยังไม่ขึ้นจากดิน ได้ไหมครบไปเลย เดี๋ยวมันก็มีขึ้นอยู่เดี๋ยวมันต้องมาขึ้นอีกตรงนี้ ไม่หมดหรอก เท่าที่เห็นได้ก่อนครับเพื่อนๆ ดูดิกระจุกนี้ก็เป็นสิบดอกกันนะครับเดินผ่านไม่ได้ไม่ใช่เดินผ่านแต่เดินเหยียบเลยครับ มันจะมีเยอะในดินที่ยังโผล่ไม่หมดเนี่ยทำไงได้ครับ
ขึ้นขึ้น
มันเล็ก
หัว
เฮ้ยนี่กระจุกเบ้อเร่อเลย เอ๊ะ เออ โอเคเพื่อนเดี๋ยวกวาดอีกหน่อยเราก็จะไปต่อเหมือนเดิมแล้ว